เฮลิคอปเตอร์ Ka-32A11BC ถือว่าเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์เกประกระคงที่มีชื่อเสียงที่สุด ที่พัฒนามาจากรัสเซียจุดเด่น ที่ทำให้เครื่องรุ่นนี้มีความแตกต่างอย่างชัดเจนคือการออกแบบโรเตอร์แบบ coaxial หรือที่หลายคนเรียกว่าการใช้ใบพัดซ้อนกัน2ชุดหมุนสวนทางกัน ซึ่งช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการบินลดแรงบิดที่ปกติแล้ว เฮลิคอปเตอร์ทั่วไปต้องใช้โรเตอร์หางเพื่อต้านทำให้ Ka-32A11BC มีความคล่องตัวสูงเหมาะกับการปฏิบัติงานในพื้นที่แคบหรือมีสิ่งกีดขวาง ในปี 2026 รัสเซียได้ปรับปรุง Ka-32A11BC ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์การออกแบบที่เน้นความทนทานและความสามารถในการปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นภารกิจดับเพลิงการกู้ภัย การขนส่งไปจนถึงงานด้านทหารและพลเรือนปัจจุบันหลายประเทศรวมถึงเกาหลีใต้สเปนโปรตุเกสสวิตเซอร์แลนด์และประเทศไทยเองก็เลือกใช้ Ka-32A11BC ในกองบินดับเพลิงหรือการช่วยเหลือเหตุฉุกเฉิน ด้านสมรรถนะเครื่องรุ่นปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ที่ได้รับการปรับแต่ง ให้มีประสิทธิภาพเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ป 2 เครื่องสามารถผลิตแรงขับสูงสุดได้มากกว่า 2,200 แรงม้าทำให้สามารถยกน้ำหนักได้มากถึง 5,000 กิโลกรัมทั้งการบรรทุกอุปกรณ์น้ำดับเพลิง หรือการขนส่งสัมภาระและเจ้าหน้าที่ ความเร็วสูงสุดของ Ka-32A11BC อยู่ที่ประมาณ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีรัศมีการปฏิบัติการกว่า 600 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับภารกิจส่วนใหญ่ โดยเฉพาะงานดับเพลิงในพื้นที่ห่างไกล หรือบนภูเขาที่เข้าถึงยากจุดแข็งอีกประการคือความสามารถในการโฮเวอร์อย่างมั่นคงแม้ในสภาพลมแรงหรือพื้นที่จำกัด ด้านความปลอดภัย Ka-32A11BC ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่มีระบบควบคุมเสถียรภาพดีที่สุดเครื่องบินขึ้นและลงในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่นในเมืองที่มีตึกสูงหรือบนเรือที่เคลื่อนที่อยู่กลางทะเลระบบ coaxial ช่วยให้การควบคุมมีความนุ่มนวลและปลอดภัยมากกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศจึงเลือกใช้รุ่นนี้ในงานกู้ภัยและดับเพลิง หนึ่งในภารกิจที่โดดเด่นที่สุดคือการใช้ Ka-32A11BC ในการดับเพลิงป่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ สามารถติดตั้งถังน้ำแบบ bucket ขนาดใหญ่ หรือถังน้ำดับเพลิงแบบพิเศษ ที่บรรจุน้ำได้หลายพันลิตรทำให้สามารถบินไปเติมน้ำแล้วกลับมาทิ้งน้ำใส่เปลวไฟได้อย่างต่อเนื่องรัสเซียและหลายประเทศได้ใช้เครื่องรุ่นนี้อย่างหนัก ในสถานการณ์ไฟป่าที่รุนแรงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในด้านการออกแบบภายในห้องโดยสาร Ka-32A11BC มีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนตามลักษณะงานได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะติดตั้งที่นั่งผู้โดยสารอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือเก้าอี้กู้ภัย ตัวห้องโดยสารกว้างขวาง และมีประตูบานใหญ่ที่เปิดออกด้านข้างทำให้สะดวกต่อการขนย้ายอุปกรณ์ หรือผู้ประสบภัย ราคาของ Ka-32A11BC ในปี 2026 ขึ้นอยู่กับสเปค และอุปกรณ์เสริมที่แต่ละประเทศเลือกติดตั้ง โดยราคาพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ 16-18 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่หากรวมอุปกรณ์พิเศษ เช่นระบบดับเพลิงขั้นสูงหรือระบบสื่อสารทางทหารราคาสามารถเพิ่มขึ้นไปถึงกว่า 20 ล้านดอลลาร์ได้ ซึ่งเมื่อเทียบกับสมรรถนะ และความหลากหลายของการใช้งานถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์เกประกคม เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดโลก Ka-32A11BC ถือว่ามีจุดขายที่แข็งแกร่งในเรื่องของความทนทาน และความสามารถในการบินในสภาพที่ยากลำบากเครื่องรุ่นนี้สามารถทำงานได้ทั้งในสภาพอากาศร้อนจัดหนาวจัดหรือบนภูเขาสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่เฮลิคอปเตอร์จากตะวันตกบางรุ่นยังมีข้อจำกัด นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่า และอายุการใช้งานที่ยาวนาน ในตลาดพลเรือน Ka-32A11BC เป็นที่นิยมมาก ในภารกิจดับเพลิงกู้ภัย และงานก่อสร้างที่ต้องใช้การยกสิ่งของหนัก ในขณะที่ในตลาดการทหารรุ่นนี้ถูกใช้เป็นเครื่องสนับสนุนภารกิจ เช่น การลำเลียง และการสนับสนุนภาคพื้นดินจุดที่น่าสนใจคือแม้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกออกแบบมาจากรัสเซียแต่ก็ได้รับการยอมรับและสั่งซื้อจากหลายประเทศในยุโรปและเอเชีย สิ่งที่ทำให้ Ka-32A11BC แตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปอีกอย่างคือเสียงรบกวนน้อยลงจากระบบ coaxial ซึ่งเป็นข้อดีในงานกู้ภัยที่ต้องทำงานใกล้ชุมชน หรือในเมืองอีกทั้งการไม่มีโรเตอร์หางยังช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุเมื่อต้องทำงานในพื้นที่แคบ ในภาพรวม Ka-32A11BC รุ่นปี 2026 ยังคงรักษาชื่อเสียง ในฐานะเฮลิคอปเตอร์เกประกระคงที่ไว้ใจได้ และมีประสิทธิภาพสูงมันไม่ใช่เพียงแค่เฮลิคอปเตอร์ขนส่งหรือดับเพลิงธรรมดาแต่คือเครื่องบิน ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลายมีทั้งความแข็งแกร่งความยืดหยุ่นและความปลอดภัยที่ครบถ้วน ถ้าคุณคือผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการบิน หรือกำลังมองหาเฮลิคอปเตอร์ที่เป็นตำนานของรัสเซีย Ka-32A11BC คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนี่คือเฮลิคอปเตอร์ที่พิสูจน์ตัวเองแล้ว ทั้งในสนามปฏิบัติการจริง และในภารกิจนานาชาติทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวเทคโนโลยี